ที่ท่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะมาพร้อมนะคะดีไซน์ยังไงดี
มาคุณพี่
คุณพี่คะมาคุณพี่คุณพี่จะทำยังไงดีคะถึงจะอยู่บนพื้นที่นี้กับน้องได้
ทำยังไงก็ได้ให้อยู่นานที่สุด
อ่าขาเดียวใส่เข้าไปคนละหนึ่งขาคุณแม่พร้อมนะ
มาคุณแม่ อีกข้างหนึ่งเรายกไว้ไหม
คุณแม่ต้องยกไว้
ยกไว้
อย่าเพิ่งนะอ่ะอย่าเพิ่งยกนะเดี๋ยวพอเพลงแม่เอาขาลงก่อนก็ได้เดี๋ยวพอเพลงเปิด
คุณแม่คุณแม่เหมือนจะทิ้งตัวเลย
มีเพลงใช่ไหม คุณแม่อย่าเพิ่งยกคุณแม่เอาขาลงเดี๋ยวพอพอหนูบอกหนึ่งสองสามเขาจะได้จับเวลาไง
ได้เลยคุณพี่
แม่เตรียมมองหน้ามองตาน้องมองแม่อย่าหลบ กติกานะถ้าหลบตาก็คือหยุดเลยนะคะหลบตาคือหยุดเวลา หรือถ้าล้มก็คือหยุดเวลานะคะล้มก็คือไปโรงพยาบาลโอเคไม่ใช่
มาครับ
พร้อม พร้อมนะหนึ่งสองมองหน้ามองหน้าหนึ่งสองสามเพลงมาจับเวลา มองอยู่ไหมมองอยู่ไหมมองมองค่ะแม่มอง มองค่ะแม่ มอง เดี๋ยวทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวขนาดนี้คะ <laughs> ไม่รู้กี่วินะจดไว้ก่อนใช่ไหมเรายังไม่บอกเรายังไม่บอก
พี่จ๋าเมื่อกี้คุณแม่เขามองเหมือนมองผ่านหน้าผมไปนี่ฟาวไหม
อ๋อคุณแม่แม่ตาลอยคุณแม่ไม่กล้ามองไม่ได้นะแม่
เหมือนเขาไม่กล้ามองหน้าใช่ ต้องมองหน้าใช่ไหม
ต้องมองหน้านะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืม ได้อยู่นะ
ถือเป็นคู่แรกให้ให้ให้อนุโลมเลย
โอเคครับโอเคฮะ
<laughs> ท่านต่อไปค่ะคู่ที่สองค่ะมา
มาครับ
<laughs> ไปได้นะขานึงนะต้องมองตา
พร้อมพร้อมไหมคุณแม่
คุณแม่มองตาไว้ก่อนแม่มองตาแม่มองตาค่ะมองตา
พร้อมค่ะ
แม่มองตานะแม่เอาอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าหยุดเลยหยุดเวลาเลยโอเคไหมคะถ้าแบบนี้หยุดเลยนะ
อ่าโอเคฮะ
น้องบอกพี่นะถ้าเขาไม่มองเราปุ๊บหยุดเวลานะ
หยุดเวลาเลยได้ครับ
หนึ่งแม่มองแม่หนึ่ง สองยกขาได้แล้วยกขาหนึ่งสองสามยกขามองตา มองค่ะ มองค่ะแม่
น่ารักนะ
มองแม่มองมอง
มาจากไหนเนี่ยคุณแม่
มองอย่าหลบอย่าหลบแม่หลบแล้วอ่ะ
หลบแล้ว เรียบร้อย
หยุด
ผมแค่ถามที่มาที่ไปหลบตาเลย
เรียบร้อย แม่ แม่เริ่มแบบ <laughs> เหมือนมีพิรุธแม่มีพิรุธ
แม่มีพิรุธ
<laughs> เอาโอเคหยุดไปแล้วนะคะหยุดไปแล้วท่านที่สามค่ะ
ครับ
แม่ แม่ต้องมองตานะ หนูว่าหนูไม่ห่วงเรื่องการยกขาแล้วตอนนี้การมองตานั่นแหละ แม่เหยียบที่กระดาษนิดนึงค่ะแม่ขาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอหนึ่งสองสามแม่มองตาพร้อมยกขานะคะอ่ะกอดไว้กอดไว้แม่กลัวล้มแม่กลัวล้ม <laughs> พร้อมนะคะแม่มองตาค่ะหนึ่งสองสามมองตา มองมองแม่มอง เอาหลบ แม่หลบตาแล้วอะ แม่หลบตาไวมากใช่ไหม
ไม่ไวมากครับ
ไวมากแม่เกิดขึ้นไวมากแม่
เหมือนเหมือนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เกมเหมือนตั้งใจมากอดมากกว่า
ใช่ไหม
แล้วกอดไปก็พูดกับผมนี่ครั้งแรกเลยนะลูก
อุ้ย ครั้งแรกเลยเหรอแม่
คืออะไรคุณแม่
เอาเพิ่งเจอน้องครั้งแรก ครั้งแรก อ๋อ ประมาณนั้นอ่ะมาแล้วค่ะตอนนี้ความหวังของทีม จ้ะ
ขอบอกก่อน
ว่า
ตาเขาหวานอย่างเงี้ย
แล้ว
หนูจะสบตาได้เปล่าแล้ว
ยังคงคอนเซ็ปต์
หนู
หนูอยู่ มางั้นหนูมายืนกับพี่
หนู หนูหนูเหยียบบนกระดาษค่ะหนู
ไม่รักพี่หนูไม่มาหรอก แต่มอบางแคนะ แต่มอบางกะปิเนี่ย
โอ้โห
ไปต่างจังหวัดก็บ่อยเอาเวลาไหนไปทาสีเล็บเท้าเนี่ย
รอบรอบหน้าขอสีม่วงนะ
แหม
วันนี้ขอเลยนะอย่าทำตาหวานมาก
เออ
มันบาดใจ
มาคุณแม่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหมั่นไส้เอา
อ่ะ พร้อมนะเหยียบก่อนค่ะเหยียบยกขาไหวไหมคะ
มา
ไหวนะอ่ะอุ้ยแข็งแรงมากอ่ะแม่เอาลงก่อนแม่เอาลงก่อนแม่เอาลงก่อนเดี๋ยวหนูนับหนึ่งสองสามแม่จ้องพร้อมยก ใช่รู้สึกถึงความเขินของน้องแล้วล่ะ
มา
เขาต้องแพ้หนูวันนี้
พร้อมนะคะ
แหมเก่งเหลือเกิน
อ่ะ เก่งเลยกัน เราต้องสู้นะเราต้องสู้
มาพี่พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามจ้องค่ะ
Bring that ass back like a boom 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 boom.
จ้องจ้องค่ะ เก่งนะ
เก่งเหลือเกิน
สามวิ สามวิ โอ้ไม่ไหวละโอเค
ได้ไหมพี่
ได้ได้สามวิ
ได้นะ ได้สาม
โอเคขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะอ่ะ
อ๋อ คนนี้นี่
ทำไมกองเชียร์เยอะจังเลยอ่ะ พี่โบวี่สู้ๆพี่โบวี่ค่ะเหยียบไปก่อนค่ะอันน่าเหยียบแล้วนะโอเคนะต้องจ้องตานะถ้าเกิดว่าตาหลุดออกจากกันเมื่อไหร่ตัดเลยนะ
ตัดเวลาเลย
อืมพร้อมนะหนึ่งสองสามมองตายกขา
ได้ครับ
มองมองเขามองเขาเลย มอง
นิ่งมาก
มองมองไว้มองไว้
พลังขนมจีน
มอง
พลังซาบีน่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมอง
ผมว่าพี่น่าจะชนะ
Bring that ass back like a boom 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 boom.
ล้ม ล้มก็คือแบบว่าเหมือนบทในละครไง
สบตาคือไม่หลบเลย
เออแต่
คนนี้ผมว่านะทำถูกกฎทุกอย่าง
แล้ว
แต่แค่ล้มเพราะมันลื่นแค่นั้นเอง
อ๋อไม่เขาอาจจะแบบอิงบทในละครล้มแล้วแบบพระเอกมารับอะไรแบบนี้อ่า
อ๋อ ล้มแล้วก็ ล้มกันอ่า
โอเคค่ะคราวนี้เรารู้ผู้ชนะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ผู้ชนะของเราค่ะได้เวลาสูงสุด สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์วินาที
อ๋อ
อ่าและผู้ชนะของเราก็คือพี่บอวี่ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมอบของรางวัลให้กับทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
และถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นไงแม่แม่ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ขึ้นมาใช่ไหม
ได้กอดก็พอใจแล้ว
แม่เขาแบบว่าอุดมการณ์เขาแน่วแน่มาก <laughs> คุณแม่มีอุดมการณ์แน่วแน่มากอ้าย
หมอนรองคอเป็ดนะครับ
นี่ถอดไหมคะพี่โบวันนี้ไม่ถอดนะพี่โบบอกไม่ถอด
อ่า
โอเคค่ะ รับของที่ระลึกนะคะ ทุกท่านเลยขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ ใส่หมวกให้นิดนึงนะคะแม่แม่ค่ะน่ารักเลย
อ่า
แต่งมาด้านนี้บ้างก็ได้ อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟอร์มอยู่ตรงกลางนะคะอ่ะแล้วก็พี่โบมาด้านข้างนี้เลยค่ะแม่แม่ขามาเลยค่ะ นี่เอาไว้ใส่ช่วง summer พอดีเลยนะคะ แดดร้อนๆนี่เป็น holiday อ่ะถ่ายภาพนะคะ ขอตั้งหลักนะคะทำหน้าตาสดชื่นเปลี่ยนท่าได้ค่ะ เปลี่ยนท่าได้อ่ากดไลค์นะคะได้อืม I love you หัวใจใหญ่หัวใจเล็กได้หมด มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวขอให้ทีมงานนะคะหนึ่งสองสามยิ้มหวานค่ะ โอเค อีกตัวอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ว้าว โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ยังหันมาสบตาอยู่
ครับ
<laughs> จบเกมแล้วค่ะแม่ค่ะ
หนึ่งเลยได้มามอบความสุขด้วยแล้วก็มาร่วมสนุกกับ
ค่ะ
คนดูด้วยแฟนคลับด้วยครับสนุกมากๆครับผม
ค่ะ ครั้งแรกที่มาร่วมกิจกรรมกับซาบีนารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารซาบีน่ารวมถึงผู้บริหารของ เดอะมอลล์ นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับน้องฟอร์มเจริพัฒน์ จากศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มาร่วมมอบสนุก ความสนุกรอยยิ้มต่างๆให้กับทุกๆคนที่มาดูวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ ผมอยากจะมาร่วมสนุกแบบนี้กับทุกๆคนอีกทุกๆที่เลยครับผม
นี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะ
ครับ
แล้วพี่ขอถามนิดนึงไหนๆมาแบรนด์ซาบีน่าแล้วเนี่ยในเรื่องของแบบเสน่ห์ของผู้หญิงคิดว่าชุดชั้นในนี่มันเกี่ยวข้องไหม
ผมว่า เอาถามผมใช่ไหม
อ่าในฐานะที่แบบเป็นชายหนุ่มอย่างนี้
ชายหนุ่มผมว่ามันก็ ผมว่ามันเป็นจุดที่ คือการมองของผมเนี่ย
อ่า เอาแบบ
มันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงถ้าพูดเรื่องนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
คือผมว่ามันเป็นจุดที่สำคัญนะเพราะว่าการที่เราเดินไปเจอผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเออมันดูแบบ
อ๋อ ค่ะ มันดึงดูดได้ไหมการใส่ชุดในสวยๆใช่ไหมอ๋อ
อ่า มันดึงดูดมากครับคุณพี่เพราะว่าการที่มันเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงด้วยนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับแม่ๆบางคนบางคนนี่โกยมันมาช้าเพราะโกยนานเนี่ยแต่ถ้าเกิดใส่ซาบีน่าอาจจะไม่ต้องโกยเลยก็ได้คือใส่แล้วก็สามารถยกส่งได้เลย
อ่าถูกต้อง <laughs> เออก็จริง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยชุดชั้นในมันก็เป็นหอะไรที่แบบเสริมบุคลิกให้กับตัวเราแล้วก็สร้างเสน่ห์นะในสายตาที่แบบมุมมองที่ผู้ชายมองจากภายนอกด้วย
ประมาณนั้น ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะส่งเวทีให้น้องรันกันต่อนะคะ ขอให้น้องฝากผลงานอะไรกับเราได้ดึงให้น่าติดตาม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับซิทคอมอาจารย์คงครับวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็รวมถึง YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดตอนนี้ก็จะมี YouTube ยุ้งข้าวพาเพลินนะครับซึ่งเป็นรายการที่ผมทำกับน้องๆอีกสองคนไดอันซันฟอร์มครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
เอาล่ะ ตอนนี้คิดว่าแม่ๆนะคะ น่าจะอยากฟังเพลงกันต่อแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวมอบเวทีค่ะ